เฮ้ยครั้งนี้มึงต้องได้แล้วล่ะเพราะกูใช้รหัส Steam เลยนะ เชื่อมต่อโดยตรงอะฮัลโหล
แล้วมึงได้ล่าจินกันป่ะวันนั้นเนี่ย
ล่าสิก็มึงบอกอยากเห็นกูเลยลงไปล่าไว้แล้วมึงก็ได้ไม่ได้ไปดูไง
กู กูดูไม่จบอะหลับก่อน
เออเออไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส
มึงช้าไง
โอ้โห ขอโทษครับไม่ไม่ได้ตั้งใจช้าจริงๆครับ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
กูกูดูถึงตอนแบบ ล่าไอ้นั่นอยู่อะไอ้ ไอ้ตัว ล่าสุดเลยอะที่มึงไปล่ากันตัวแรกเลยอะ
อืม
พอมึงล่าจบปุ๊บกูหลับเลย
อืม โอเคเออโอเคนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งขอแก้อะไรใหม่ก่อนเพราะว่าตัว live stream มันมีปัญหานะฮะอันนี้ ว่าจากที่คิดว่าจะขอเวลาแค่แบบนั่งทำหน้าปกใหม่ <laughs> ทำหมดใหม่หมดเลย
วันนี้มีคนดูเล่นด้วยปะ
อ่ามีคนดูอยู่สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม คิว ดี วี สวัสดีฮะเมื่อไหร่สวัสดีครับ
ไม่หมายถึงว่ามีคนเล่นไหม
คือเพื่อน
หรือว่ามึงจะเล่น
กู กูเล่นกับมึงแน่นอนแต่คือกูโฟกัสไม่ถูกตัวนี้ไอ้แบบ
ไม่คือที่ถามอะเออคือแบบ แบบยังไงวะคือวันนี้ให้คนดูเล่นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ก็ถ้าคนฝั่งเราไม่เต็มก็อย่างนั้นอยู่แล้วล่ะปกติแล้วนะ
เออ อืม
ถ้าไม่ได้มากันแบบไอ้ครบห้าคนก็ ไม่มีปัญหาแล้วและยากที่เราจะครบห้าคนจริงๆแล้ว
อืม
Yo what's up
อ้าวไอ้อ้าวจบแล้วดิ
ใครมาวะ
มึงไม่ได้ยินเสียงฟิกเหรอ
นั่น
โอ้โห รีบมาทำไมวะ
ยังไม่เซฟ
อ๋ออย่างนะอย่างนะโอเคโอเค
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ขอยืมเล่นกัน
รออาจารย์ตรวจอยู่ รออาจารย์ตรวจงานอยู่
อ๋อนี่มึงอยู่อ๋อก็ว่าทำไมไม่เบา
ทำไมวะ
ทำไม
ไม่ก็ไม่เบาไง
ทำไมกูเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมึงคิดดูเว้ยเสียงไอ้นิวยังชัดกว่ามึงเอาฟิกมึงต้องสำเนียกตัวเองได้แล้ว
เออ
มันเหี้ยอะไรวะ
ไม่มึงใช้ไม่ไอ้นั่นเปล่าหูฟังมันเลยเบาป่ะ
ผักหาอะไรไม่มี
อ้าวเหรอ
มันไม่นี่แล้วฟิกมันอัปเกรดตัวเองเป็นไม้ที่ที่กากกากกว่ามึงตอนเนี้ย
อ้าวเหรอ
มันเป็นเหี้ยอะไรมันวะกูไม่รู้เหมือนกัน
ฟิกซื้อไม่ใหม่อ่ะ
ไม่ใหม่เหี้ยไม่เดิม
ฮะ
ใหม่ๆอันนี้มึงใหม่ๆนานแล้วไง
เออ
อ๋อ
เออมันเป็นใหม่ๆที่ใหม่ๆนานแล้วอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่า อันนี้ก็ไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไรเหมือนกัน
มันบูทบูทลงเปล่าไปดูดิ
ดูลงเหี้ยอะไรสองร้อยกูสูงๆเลยสองร้อยนะสองร้อย
ไม่หมายถึงในนั่นเดียวในโปรแกรมอ่ะข้างนอกอ่ะไม่ใช่ใน
เนี่ย
Discord อ่ะ
ผมก็บอก
เออในซาวไงไอเนี่ย
เออ ในซาวอะ
Windows Sound อ่ะอันนั้นอะ
ไมโครซอฟ
มันเป็นอะไรวะ Open Mac ปะวะ หรือ Open
ไม่ไม่เขียนว่าไมโครโฟนอะไรสักอย่างไมโครโฟนเช็คอะไรไหมไม่รู้
ไปตรงไหนวะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ Microsoft Voice หนึ่งร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้ยฟิกมึงเกรงใจคนดูกูหน่อย
อ่ะมึงไล่อยู่เหรอ
หรือมึงพูดไกลใหม่
ไก่เหี้ยอะไรจะอมใหม่ไหนเหี้ย
เออเนี่ยดังแล้วนะ
กรุณา กรุณาอมไมค์ก่อนพูดด้วยครับ
เหี้ยมันเบาขนาดนั้นเลยวะไอ้สัสมันเป็นเหี้ย
เบาเบา
ไม่แน่
ตัว ที เอส เอ็ม อะไรทั้งอย่างอ่ะ
ฮะหนักใจเลยกูใครวะเนี่ยไอ้สัส
อ่ะแล้วกดแล้วด้วย
อะ
เอาเอาแล้วมึงไป <laughs> มึงไปทำไม
ไปทำไมอ่ะ แล้วใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้ามึงจะออกมึงก็บอกเขาด้วยแล้วกัน
เอาไม่ งั้นมึงก็ไม่ต้องกดดิมึงก็ไม่ต้องกดดิทั้งนั้นอะ
เหี้ยแล้วเขาก็จะด่ากูอ่ะ
กด ไม่กดไม่ได้แล้วว่ามันมันเป็นห้องสร้างเกม
อ๋อฮะ
อ๋ออ๋อฮะใครวะทั้งนั้น
ใครวะ ที เอส เอ็ม
เฮ้ยมึงไปมึงไปมีแฟนแล้วเล่นกับเขาอยู่แล้วแบบมึงลืมบอกว่ากูปะวะ
เออเนี่ยมีชื่อผู้หญิงนะเนี่ย
เออ
ผู้หญิงอ่ะ
วลาวันเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูเป็นร้อยเลยผู้หญิงไอ้สัตว์ในในเกมที่นั่นอ่ะไม่มีหลายอันเลยแหละไอ้เหี้ย มึงมีผู้หญิงหลายคนเลยไอ้เหี้ยมึงบอกผู้หญิงเนี่ยกูรู้จักกู
เนี่ย ชื่อวลาวันเนี่ยมึงรู้จักไหมนะ
จำชื่อจริงเขาไม่ค่อยได้ว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้เอ้ยฟิกรู้เปล่าเขาเสียใจด้วยมึงพูดอย่างเงี้ยมึงจำเขาไม่ได้ไอ้แบบโอ้มึงผู้ชายสัตว์เลว
<laughs> เออ มึงเร็วชั่ว
เออไอ้สัตว์กูมีผู้หญิงหลายคนไอ้สัตว์กูไปนั่งจำหลายคนเลยไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โหฟังไว้ฮะฟังไว้ฮะฟังไว้ฮะ
มันก็ไม่แปลกหรอก
รอด้วย
ปกติมึงก็ชอบซื้ออยู่แล้วเนี่ย
เออมึงเขาเรียกว่าอะไรรอด้วยเงินตราใช่ไหม
อืม
ฮะ
ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนิวนี่พอมึงนี่พอแบบไม่ดีปุ้งปากกล้าสัสสัส มึงนี่มันเชี่ยจริง
ไอ้วันนี้พรุ่งนี้หยุดไงไม่มีคนบ่น
อ๋อ
ไม่กลัว
ในความที่ถ้าเกิดกูโฮไปเรื่อยๆนะเว้ยนิวมึงก็จะไม่ได้เล่นเว้ยเพราะไอ้ฟิกก็จะตรวจงานก่อน
มันต้อง
ไม่เป็นไรเนี่ยกูได้เล่นแล้วเนี่ยในเกมอะห้องสร้างเนี่ย
อ๋อพอพอใจอะไรแค่นี้สินะวิสาซ่าสวัสดีครับ
ถือว่าเล่นรอ เดี๋ยวกูจะโชว์ความสามารถมึงให้เขาดูฟิก
เขาจะรู้เอ๊ะนี่ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย ไม่คุ้นเลยอ่ะไปอยู่ไหนมา
มันเซ็ตตรงไหนวะไอ้ตรงซาวอ่ะ
ฮะก็เซตแค่เซตเสียงไงแค่นั้นแหละ
Windows Sound อ่ะ
ชื่อฟุกด้วย
ขึ้นมาดู
ฝั่งตรงข้ามชื่อฟุก
เอาแล้วฟุกรู้จักไอ้ฟิกด้วยนะ
พี่ชายกูบอกไว้สัตว์
อืม
เอาแล้วเอาแล้วเอาตรงนี้
พี่ชายกูเป็นชื่อฟุก
เอ้าเฮ้ย
ฟุก ฟุกสองพันยี่สิบ
ไม่แน่ใจว่าใช่มันหรือเปล่าอย่างพี่กูจะ
พี่ชายมึงอยู่สองพันยี่สิบป่ะ
อืม
เออ
บางทีกูอยากให้มันตาย
เล่น
บางทีกูก็อยากให้มันตายตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ตัวใหม่มันดีนะเวลายืนนิ่งๆแม่งหายตัว
ตายแล้ว
ใช่ใช่ยืนนี่มันหายตัวมันยืนตีเฉยๆก็หายตัวด้วยอันนี้ข้ออันนี้เป็นเรื่องที่รู้ได้จากการดูคลิปดอยเซอร์นะแค่นั้น
ไม่แน่ใจ
โหเห็นอย่างนี้บอกเลยว่า เตรียมเงินไว้ซื้อซินิสเทียเนี่ยนานมากบอกเลย หลังที่เผลอเอาเงินไปซื้อบอลดัมไปทีนึง ตอนที่เพิ่งสังเกตว่าแม่งกำลังจะแจกบอลดัมอยู่แล้วตอนนั้น
ก็มันแจกเบลดัมมากูเอาเบลดัมให้ฟิก
ลั่น เออตอนแรกที่มันแจกมาใช่ไหมแม่งตอนนั้นอะคือตอนแรกกูเล็งว่าจะไอ้นี่
เพราะ กูรู้เลยว่า ตัวอื่นมันเล่นไม่ได้แน่นอน
ไม่เป็นแน่นอน
แรดอย่างเงี้ย
เออจบเลย
แรดอย่างเงี้ยลินดิสอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้ตาย
ไม่เอาให้แม่งละกันเนี่ย
กูบอกเลยว่าตอนที่กูเห็นตอนแรกอะอ่ะ stream ภาพยังดูได้อยู่ไหมฮะบอกด้วยนะฮะตอนแรกอะกูคิดจะซื้อบอลดัมใช่ป่ะตอนแรกกะจะแลกบอลดัมแต่คือเหมือนช่วงหนึ่งอะกูลืมเลยว่าเออกูจะแลกบอลดัมอันเนี้ยกูลืมไปกูก็เลยกดเออซื้อมาเล่นดีกว่าแม่งกูอยากมี roam แบบที่เล่นเป็นจริงๆไว้สักตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละไอ้เหี้ยแต่ว่านึงเดี๋ยวก่อนนะมันมีแจกอะไรอย่างไม่ใช่เหรอแจกฮีโร่อะบอลดัมกูอยู่นั่นนี่ <laughs> โอเคตอนหลังก็เลยคิดเออได้ทั้งหมดนั้นนะกูมีเกือบหมดแล้วไง
กู แนะนำโลมกูไม่แนะนำแบบน้ำว่ะ
เหรอ
มัน มันไอ้นี่เกิน มันค่อนข้างจะเอาตัวเข้าไปแลกเยอะเกิน
ใช่ใช่จากที่กูไปเล่นกูรู้สึกแล้วมันเข้าไปแลกเยอะไปหน่อย มันยืนไม่ค่อยได้ด้วยมันยืนได้แป๊บเดียวเองอะเอาจริงเหรอ
ถ้าจะเอาอย่างนั้นนะเอาตัวเข้าไปแลกแล้ว ไอ้นั่นอะเทรนดีกว่าดีกว่าเยอะเลย
อืม แล้วไอ้นี่อะไรวะหลังจากนั้นกูก็เลยแบบว่าเฮ้ยถ้างั้นกูเสียเงินไปละ ไอ้ที่แรกกูเอาแรดก็ได้ <laughs> มันมีอยู่สองตัวแล้วกูจะไม่ผิดมีตัวตัวแรดกับอีกตัวหนึ่งซึ่งกูอีกตัวหนึ่งกูน่าจะไม่อยากได้อะและแรดกูก็ไม่
และมึงก็ยังไม่มีอ่ะ
แรดไม่มีกูรู้สึกเหม็นขี้หน้าแรดมากๆด้วยผลทางการเล่นเกมล้วนๆคือแม่งชอบต่อยโดนกูบ่อยๆเวลากูเล่นสตาร์กูรำคาญนี้ แม่ง
ยังไงก็ได้แล้วไอ้เหี้ย หมั่นไส้เขาแล้วก็ไม่เตือนเขา
เออหมั่นไส้แล้วไม่อยากได้ก็เลยแบบ วะอีกตัวหนึ่งกูไม่อยากได้เลยแต่แรดอะกูหมั่นไส้เฉยมีเหตุผลกว่าอันนั้นแล้วกัน <laughs> แล้วก็หยิบแรดมา
ยอด
แต่คือทีนี้
ว้าว
อ่าหลังจากนั้นกูก็เตรียมเงินไว้ซื้อซิมิเซียต่อ ถามว่าเล่นไหมก็ไม่อะไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
ตัวมันต้อง late game อ่ะตัวเนี้ย เอาไปยืนเลนก็ได้นะเอาไปยืนเลนข้างอ่ะ
ใช่มันได้
ไอฟิก
ตอนแรกอะไอ้กูเฉยๆมากเลยกูเห็นแล้วแบบเออเฮ้ยก็โอเคดี
เพราะว่าออกออกเกาะก็ได้ไอตัวเนี้ยเพราะว่ามัน มันมีเขาเรียกว่าไงแบ่งเลือด
อ๋อเออใช่ กูไอเนี่ยจำได้เหมือนกูไปเล่นอยู่ตาหนึ่งมั้งไม่มั่นใจเท่าไหร่หรือยังไม่ได้เล่นก็ไม่รู้เออน่าจะไม่ได้เล่นเลยมากกว่าอันนั้นกูน่าจะนั่งนั่งดูเขาเล่นแล้วกูลืมมากกว่าเออ เล่นด้วยได้ครับแป๊บนึงนะ เออไอนี่อะไรนะ ตอนแรกกูซื้อมากูรู้สึกว่าซื้อเก็บไว้แหละเพราะมันดูน่ารักดีแค่นั้นเอง ส่วนไอ้นี่อะไรนะหลังจากนั้นกูเห็นว่า skin แม่งอะลดราคาไปตอนแรกกูเหลือลดเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยไหนดูดิ เหลือพอซื้อซื้อตัวละครไปแล้ว skin แม่งจะลดเหลือเก้าสิบเก้ากูเลยแบบ เอ้ยเหลือเก้าสิบนี่แหละถ้าจะไม่ผิดกูเลยแบบโอเค มา <laughs> มีตังค์เหลือพอดีในในบัตรอะมา
อันนั้นมันเป็นบั๊กเว้ย
ใช่เหรอ
อืมเขาปรับใหม่แล้ว
ใช่เหรอปรับแล้วเหรอ
อืม
ฉันที่ช่างโชคดีจริงๆ
มั้ง
<laughs> มันลดราคาไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ
มึงกูซื้อให้ฟิกก็เหลือร้อย กว่าบาทนะ skin อ่ะ
skin ใช่ไหมของกู skin เหลือเก้าสิบกว่าบาทกูเลยแบบเฮ้ยกูกูมีตังค์เหลือพอดีแล้วไอ้ตังค์เฮียนั่นคือเหลือในในในเครื่องอยู่อะมันไม่พอจะกดออกมาได้ก็เลยว่ากูเลยแบบ
เออ
มา พก <laughs> ซื้อแม่งเลยเหี้ย อ่า อ่าวันนี้ stream อาจจะมามาดับดับนะครับผมเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยเสถียรครับรู้เป็นห่านอะไร แต่ตังก็แล้วว่าจะโทรไปด่าทีบอร์ดแบนอย่างเงี้ยว่าพ่อมันตาย เป็นอะไรกับ stream รู้ไหน เป็นทั้งวันเลยวันนี้เอาจริงๆเลย อืม นิวมึงใกล้เสร็จยังอ่ะ
อย่าง
อืมกดออกมาไม่ได้เหรอ
มันออกมาแล้วมันก็เข้าไปเล่นอยู่ดีดิต้องเล่นให้จบ ไม่ก็กดยอมแพ้
มึงเล่นห้องอะไรวะน่ะ
ไม่รู้
หมดเลยวะ
กูเข้าไปแล้วแม่งคนยังไม่ครบแม่งกดเลยด้วยนะไอ้เหี้ย
อยากลองตัวเฉยๆเปล่า
เอออาจจะ
อ่ะ อ่าน้องตูนสวัสดีครับ อ่าอะไรเนี่ยยังไงนะวันนี้นั่นสิยังไงนะวันนี้อยากเล่นด้วยเชิญนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อนก็ได้เดี๋ยวยังก่อนยังก่อนขอเวลาก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวให้นิวมันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะครับผมนิวต้องรีบเล่นนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดนิวไม่รีบ ไอ้ฟิกจะมาก่อน <laughs> รายการได้เล่นของมึงก็จะหลุดไป
กูลองเบิร์ดไมค์ดูดังขึ้นไหม
เออนี่แหละมึงปกติเลย
เออ
เออเนี่ยแหละไอเสียงแบบเวลามึงอยู่บ้านแล้วมีเสียงลมเข้าด้วยเนี่ยใช่เลยนี่แหละ
กู อ๋อ โอเค ปิดไมค์แม่งไอ้สัส
ฮะ
ปิดไมค์แม่งไอ้เหี้ยมีเสียงลมไอ้สัส
เอ้ยทำไมมึงขี้งอนจังวะวันนี้
<laughs>
กูอยากจะเอาเก้าอี้ฟาดหน้าอาจารย์อยู่วันนี้
ทำไมวะ
รำคาญแม่งไอ้สัส
อ๋ออ๋อเราคือคิววูฟแบบเหรออย่างนี้นี่เอง
มึงคุยอะไรกับการใส่กางเกงขาสั้นของกูไอ้เหี้ยกูจะเอาเก้าอี้ติดล้อฟาดหน้ามึงแล้วหมุนล้อใส่หน้าไปอีกที
ไอ้กูก็ยังไม่เคยใส่กางเกงขาสั้นเลยนะเว้ย
อ๋อ
ของกูก็เกินเกินหน้าแข้งนะเว้ย
ยังไงวะไอ้ฟรีขออีกทีดิยังไงนะ
คือ ใส่กางเกงไงมันเกินหน้าแข้ง แต่ว่ามันไม่ไม่
กูก็ไม่เคยใส่ขาสั้นเลยกูใส่แบบ
มันคือ มันคือสามส่วนไอ้เหี้ยมันคือสามส่วนอ่ะมันแค่ไม่ถึง
เกงวอร์ม นั่นแหละ
เออ
ตาตุ่มเฉยๆอ่ะ มันก็แค่เลยขึ้นตาตุ่มมานิดเดียวไอ้เหี้ยมันเป็นขาสั้นไอ้สัตว์
มีวันหนึ่งมั้งกูใส่กางเกงนักเรียนไป
เอา หมายถึงไงที่มอนะ
แต่เป็น ใส่ชุดไปเวทนะ
หมอ
อ๋อ ที่ถ้าเกิดใส่ไปมอปกติแล้วถ้าเอาเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มึงบอกมันสูงเหนือตาตุ่มมานิดเดียวใช่ไหมกางเกงมึง
เออ
อ่ะถ้างั้นสำหรับในสายตากูมันไม่ใช่กางเกงสามส่วนแล้วนะอันนั้นคือกางเกงขายาวแล้วนะ
เออขากูสั้นไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่ได้จะบอกว่ามึงเตี้ยไอ้แต่คือคือกูอยากจะบอกว่ามันถ้าเกิดนับจริงๆแล้วมันเกงขายาวแล้วไงถ้าเทียบจากมุมมองสัดส่วนแล้วอ่ะจริงไหม
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไม่ใช่คนที่สอนกูมันเข้าใจว่ามันเป็นคนที่เคยสอนกูในอดีตชาติแล้วเธอนี่ก็ไม่มีมันแล้วมันไม่ได้สอนกูแล้วอะใช่ไหม
เออ
เฮ้ยน่าแบบไอ้มายาเรียนมายาที่ใส่จีนได้ด้วยเหรอ ทำไมสัตว์
<laughs> มึงหันไปเสริมเลย เพื่อนผมเรียนขึ้นปีห้าแล้วอาจารย์มันใส่ชุดไปเวทตั้งแต่ ปีหนึ่งเทอมสองฮะ
ปีหนึ่งกูใส่
เงินเหี้ยอะไร
เออใส่
ไปเวทกันนั้นตั้งแต่ปีหนึ่งอะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมสองปีหนึ่งตอนแรกยังไม่กล้าใส่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งยังไม่กล้าใส่ตอนแรก
ตอนนั้นที่กูเรียน
ตอนแรก
จำได้
ตอนที่
ตอนตอนนั้นเห็นรุ่นพี่ใส่อะกูใส่มั่งไอ้สัส
เออเทอมแรกอะยังใส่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 เป็นเปลี่ยนอยู่เพราะบางทีเจออาจารย์ในนี่แต่พอปีเทอมสองเท่านั้นแหละมึงสวัสดีครับอาจารย์
ไอ้เอง ไอ้เหี้ยจานมาร์คก็ไม่เห็นบ่นบ่นกูเลยเรื่องกูใส่แค่นั้นอะ มาร์คยังไม่ได้บ่นเลยอ่ะ
อืมอ่ะใช่เหรอแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ย
stream delay อย่างน้อยเลยเหรอใช่เหรอน่าจะห้าหรือแปดปกติมันยี่สิบกว่าใช่ไหม
ทำไมนี้ปิงมันมันมันเล่นมันเล่นเวฟของพวกเราวะปิงปิง Discord อะ
เอ่อเน็ตกูค่อนข้างที่จะน่าฮีเกินไปก็เลยว่าจะ
ฝนตกไง
ไม่ไม่ปกติบ้านฟิกในเขตบ้านกูอะตกพายุเข้าไม่ยังไม่เป็นไรเลย <laughs> เข้าใจว่ากูเลยงงว่าเน็ตกูเป็นห่านอะไรวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนดูทั้งห้าท่านด้วยนะครับผม
เราโม้
เลิก stream เมื่อไหร่บอกด้วยได้เลยนะครับฟาร์มเฟสอยู่ขอให้เกลือเกลือนะครับผม ลองพี่ลองพี่เออลองลองเลยลองเลยเออนั่นแหละ อ่าเล่าต่อเลยทีแล้วไงต่อ
เราถึงไหนเราไอ้สัตว์
<coughs> จำไม่ได้จำได้พูดถึงอาคมหรือสักอย่าง
อาจารย์อาคมยังไม่บ่นกูเลย
อ๋อเอ้ยแต่ของพวกกูอะกูกับไอ้นิวเคยโดนอาจารย์อาคมบ่นนะ เอออาจารย์อาจารย์แกเดินมาบอกคือแต่อาจารย์แกไม่ได้บ่นอาจารย์แค่แกแค่มาบอกว่าเออถ้าเกิดจะแต่งมาอย่าใส่รองเท้าแตะมันดูไม่ดีมันดูไม่ให้เกียรติสถานที่เพราะงั้นถ้าเกิดจะแต่งอย่างนี้มาจริงแล้วใส่รองเท้ารองเท้าผ้าใบมาดีกว่า
อืม
กูหันไปบอก
กูก็ใส่รองเท้าแตะกันทุกวัน
กูกูจำได้ตอนนั้นกูหันไปบอก เอ่อรองเท้าผ้าใบผมพื้นมันขาดแล้วอะครับ มีคู่เดียวเหรอมีคู่เดียวครับ <laughs> ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> แล้วบอกงั้นก็หาคู่ใหม่มาใส่ก็ดีแต่ว่าถ้าไม่มีก็เออใส่อย่างนี้ไปแหละแต่ว่ายังไงก็แต่งพยายามอย่าให้มันเกินเลยไปนิดนะอย่าแต่งให้มันดูให้เกียรติสถานที่หน่อยกูอยากหันไปบอกขายาวผมมีอยู่ตัวเดียวครับ สีดำเสื้อไม่ดำก็น่าจะมีเสื้อกั๊กทับอีกทีนึง
ถึงเขาจะบ่นแต่กูก็ใส่กันทุกวันอะนะ
ใช่ก็ใส่กันทุกวันเจอหน้าสวัสดีครับอาจารย์
อืม
อืม
เอออาจารย์เจจำได้อาจารย์ไอ้นี่
จนอันนั้น อันนั้นอะไรกูจำได้อาจารย์ณัฐกมลกันแบบ
เอออาจารย์
บ่นกันเอียนอะ
เอออาจารย์เจเจอหน้าแบบใส่แตกแล้วนะกูแบบเอ้ยนิดนึงนะอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์นะครับอาจารย์เออจะดีลูกแล้วแบบเอ้ยใส่แตกแล้วเอ้ยหลังๆว่าไงเราไม่สนใจแล้วปล่อยไหม
ไอ้เหี้ยตอนปีหนึ่งกูแดกไอ้นั่นในห้องเขายังไม่บ่นกูเลยเหี้ย แดกเชจูในห้องยังไม่บ่นเลยเหี้ย
เขาไม่รู้จักนะ
เอ้ย ในอะไรกันนี่ในช่องแชทเกิดการปลอมตัวเป็นคิววูฟมูลาดอะไรเนี่ยอะโหล อะไรกัน แผนการลักซ่อนอะไรกันนี่
นั่น ไอ้
แป๊บใครแป๊บท่านประธานฮะใครแม่งสุ่มเกลือตรงนี้วะ
คนเหนือโลก
สารภาพใคร
นิวใช่ไหม
ไม่ได้ซูม
นี่มันคุมสุ่มแหละมันนั่งเล่นไอ้นี่ อาร์ โอ วี อยู่
ทำหน้าจอไปส่งเนี่ยกูรู้ไอ้เหี้ย
จบยังอะนิว
ยัง
เออนิวส่งจบจังอะ
แต่อยากอยากยอมแพ้แล้วเนี่ย
อ๋อ เล่นด้วยนะได้ได้เนี่ยรอเลยรอไอ้นิวเล่นเสร็จแค่นั้นแหละ เพราะงั้นจำไว้นะฮะใครที่ยังไม่ถึงชั้นมหาลัยนะผมเวลาไปเรียนมหาลัยนะฮะ ถ้าไม่ใช่ มอรัฐบาลนะเอกชนอ่ะอย่าไปซีเรียสเรื่องชุดครับตรงนี้ใจใส่ไป เรื่องรับน้องด้วยนะครับผมโดดได้โดดและสาระครับไม่ต้องไปยุ่งไหม
มันจะมีแค่บางคณะที่รับน้องจำเป็นเว้ย
ใช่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 ถ้าเกิดเขาบังคับถึงขั้นอย่างนั้นจริงๆก็
ไม่บางบางบางคณะที่จำเป็นในการรับน้องเพราะว่ามันต้องแบบเวลาไปทำงานจริงมันจะมีเอาพี่เอาน้องอ่ะ
นี่ดี เออก็นั่นแหละ
ไม่ ไม่
มันมีครับมันมี
ไม่คือไอ้กายมันก็ไม่เคยไปอะ
เออกูก็ไม่เคยเข้าไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้นิวกับกูเดินเดินออกหลังตึกอะ
กูก็ไม่เคยเข้า
<laughs> แล้วก็อ้อมแล้วก็
กูไม่เคยเข้าสักครั้งไอ้เหี้ยแถมกูพาเพื่อนกูโดดด้วยไอ้สัตว์
เออกูพวกกูก็ใช่พวกกูอ้อมหลังตึกแล้วพออ้อมไปเว้ยตรงหัวโค้งที่เขาแบบจะเลี้ยวเข้าตึกอ่ะพวกกูต้องเดินผ่านทางนั้นมึงเห็นว่าไอ้หัวโค้งนั้นอะแม่งมีลูกนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะกูจำได้ว่าเพื่อนกูไม่หันมามองแบบ ฮะแล้วกูแบบบายบาย <laughs> กูเดินไป
ของมึงเนี่ยยังเดินอ้อมหลังตึกของกูเดินผ่านซึ่งซึ่งหน้า
อืม แต่ของพวกกูรู้สึกว่ามันรับน้องแป๊บเดียวเองเอาแค่แบบ แค่แบบได้ลุกนั่งอ่ะได้เหงื่อนิดนึงแล้วก็เออไปเลิกขี้เกียจละ
กูจะไม่ยอมเสียเหงื่อขี้เกียจไอ้สัตว์ไม่ใช่รอดอยไอ้เหี้ย
เออชอบความท้าทายถ้าสุ่มกาชาแล้วไม่มีทางเกลือมันไม่ใช่กาชาใช่ นั่นเหรอเว้ยคำปลอบใจสำหรับตัวเราที่เกลือไปแล้วนะ
เออนั่นดิกูรอบที่แล้วเพิ่งเปิดกาชาตู้ก่อนอันนี้ก็ไม่ได้เหี้ยดีๆเลย
ไอคนมีดวงกับเซเบอร์เฟสอะกูปากไปไปไอ้สัส
เปิดตู้นี้ไม่ได้เหี้ยดีๆใช่ไหมนิวนิวได้ของดีมาแล้วนี่
นิวเออนิวได้อะไรมาวะ
ไม่ได้
อ้าว
กูไม่เชื่อไอ้
อ้าว
กูไม่เชื่อ
ก็กูบอกกูไม่ได้ก็คือไม่ได้สิ
กูเชื่อว่ามึงต้องได้ของดีแต่มึงไม่ยอมบอกเนี่ย
เฮ้ยไม่ฟิกมันนี้ต้องเชื่อมันเว้ยว่ามันไม่ได้จริงๆเพราะถ้าเกิดมันได้ อวดกูนานแล้วเอาจริงแบบเฮ้ยกายตัวนี้มันเทพปะวะไอ้สัสกวนตีนไอ้สัสยิ่งยิ่งตอนได้
ไม่อันนั้นกูถามจริงๆกูไม่เคยแบบไม่เคยใช้
เข้าใจเพื่อนแต่เข้าใจตีนกูด้วยว่าว่ากูหมั่นหน้ามากๆถ้าเกิดแบบเฮ้ยกายกูฝากมึงโหลดเกมขึ้นใส่คอมให้หน่อยดิโอ้ได้เลยมึงเจอรัดแน่เครื่องมึง <laughs> กูโยนแน่แบบ เอาแล้วไปแดกซะ รวมทั้งไอ้นี่ด้วยแบบตอนที่แม่งได้โจรดำซึ่งตอนนั้นกูยังไม่ได้ มันทักมา เฮ้ยกายตัวนี้แม่งแบบ เก่งเพราะว่า <laughs> โอ้โห แล้วตอนนั้นมันไม่ใช่ไม่รู้จักโจรดำนะมันรู้ด้วย
เอ้ยกลายไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวต่อไปมึงก็ได้โจรเทาเว้ย
<laughs> เอาไปทำเหี้ยเลย
โจรเทาไงโจรดำเวอร์ชันเด็กโตขึ้นมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฟดต้องย้อมสีขายอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยไม่ได้เติมก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ เฮ้ยรู้เปล่า ไอการเติมแล้วไม่ได้เราจะเจ็บใจเพราะว่ากูต้องไปทำงานหาเงินมาเพิ่มเพื่อเติมใช่ปะแต่การที่เราเก็บไว้เรื่อยๆแบบเก็บจากของฟรีอะไรอย่างเงี้ยที่มันแจกเนี่ย
อืม
เจ็บกว่าอีกนะบอกตรงว่า <laughs> นั้นกูเหนื่อยโคตรเลยนะกว่าจะเก็บได้
เก็บนานนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออ เสียเวลาไปเปล่าเปล่าๆปี้ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองว่ามาดูคนที่เติมแล้วก็ได้หมดเลยเลยเดี๋ยวแบบเติมเปิดไม่ได้แค่เลยสามร้อยบาทก็ไม่ได้สักตีเลยเลยทั้งหมดผิด
<laughs> เอ้ยอันนี้มันดีเลย์น้อยลงใช่ปะอันนี้ช่วยช่วยช่วย เช็คให้ด้วยนะฮะ
ไปหาเป็นพิษหรือไงวะเนี่ยรู้สึกจับท้อง
ไม่แน่ใจแต่พิษไม่น่าใช่อาหารแน่นอน
อืม
ดีเลย์น้อยนะเมื่อวานกูไปดูอยู่
อะไรนะ
เมื่อวานแกอะไรเดี๋ยว
เมื่อวันนั้นที่กู ไม่เมื่อวันที่เล่น
อ๋อ
Monster Hunter กูไปดูอยู่ ประมาณ สามหรือห้าวินี่แหละ
อ๋อบูมไหมครับสวัสดีครับผม <laughs> พี่กายมากระทบผม <laughs> ความเกลือน่ะ มันเข้าแล้วก็ไม่ออกใครหรอกนะ
มาตีป้อมสิโอ้โหมันจะเลี้ยงไว้อีกนานไหมเนี่ย
ตัวใหม่เอาไปยืนออฟได้ไหมหรือต้องทำฟาร์มอย่างเดียว อ่าได้ป่ะนิวอันนี้ต้องถามนิวนะอันนี้ผมไม่ได้เล่นผีเลยยังไม่รู้
ยืน dark ได้อยู่
อุ้ย
แต่
อุ้ยเสียงอะไรวะ
แต่ถ้าไปยืนไปยืน dark ต้องแบบออกของแท้งเยอะๆหน่อย แล้วก็ออกตีเร็วหน่อย
แล้วก็ตีแรงหน่อยแล้วก็
ตีแรงไม่ต้องออกของคีอะ ของคีแล้วก็เกาะ
อ๋อนึกว่าจะแบบออกตีแรงหน่อยออกคลิกหน่อย
ออกไปทุกอย่างเลย
<laughs> ออกดูดเลือดหน่อยออกแม่ทุกอย่างเลย
มีอะไรที่ออกมันยังไม่ออกอีกไหม
ออกเกมไง
ออกเกม
โอ้ยนิวยังรู้เลยนี่แม่งโอ้สุดยอดเลยนิวเพื่อน เฮ้ยทำไมพอมึงแบบพูดได้แบบเต็มเสียงแล้วมันดูแบบปากคอละลายขึ้นเยอะ
น่าสิวะ
ไม่ได้เจอนิวเวอร์ชันนี้มานาน
หายากที่จะเจอ
เออล่าเออลองเล่นซุปตาจะรู้ ผมไม่เล่น
จบสักที
เออ ผมไม่เล่น
เดี๋ยวกูเอา
แล้วจงดูซะ
ไลฟ์ฟิกใหม่ยัง
จงดู เออเออได้ยังอ่ะฟิก
หึ
ได้ยังล่ะ
อย่าง
โอเค นะฮะ และจงดู นี่คือ skin ของซินิสเทียนะ ในราคา เก้าสิบ คูปองเท่านั้นเอง ถูกกว่าคนอื่นประมาณ ยี่สิบ บาท ถ้าเอาจากที่นี่มันพูดนะ
นี่มันตอนแรกมันเป็นบั๊กมั้ง
ใช่ไง ถ้าเกิดเป็นเป็นอย่างนั้นจริงกูบอกเลยโคตรเยี่ยม เก้าสิบ บาทนะ เก้าสิบ บาท
อยากให้เป็นบั๊กใน Steam อะแบบเกมทุกเกมลดราคาเหลือบาทหนึ่งหมดเลย
โอ้โห โอ้โห ขาดทุนเลยยับแม่ง
แบบบั๊กสักชั่วโมงหนึ่งเงี้ย
เนี่ยของกูมันเหลือร้อยแปดสิบอะแป๊บนึงนะดู
เออ